สังเกตให้ดีก่อนนำไปใช้เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัชกาลที่เก้าแบบนี้มีราคาถึงห้าร้อยบาท ก่อนอื่นต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับทุกท่านครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัชกาลที่เก้าตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้แหละครับเหรียญละห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับช่องบรบือรักเหรียญซึ่งนะครับโดยเฉพาะผู้ติดตามใหม่นะครับก็อาจจะยังไม่ทราบว่านะครับช่องบรบือรักเหรียญของเรานะครับได้รับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผมก็นะครับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับมีขบวนการผลิต เอฟ ซี ครับต้องบอกว่ามากมายนะครับมหาศาลเป็นอย่างมากนะครับรวมๆแล้วประมาณนะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญเศษนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับใน หนึ่งพัน ล้านเหรียญเศษนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีลักษณะนะครับเหรียญที่ผมจะทำการประกาศรับซื้อนะครับที่มีนะครับแบบที่ประกาศรับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ต้องยอมรับว่านะครับในจำนวน หนึ่งพัน ล้านเหรียญเศษนะครับก็ต้องมีแบบที่ผมรับซื้อที่มีราคาห้าร้อยบาทแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ สังเกตดูให้ดีนะครับผมจะจับเหรียญนะครับที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับใส่มือแล้วก็ทำการนะครับทำการหมุนนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันว่านะครับเหรียญหนึ่งบาทปี สองห้าห้าหก นี้นะครับทำไมนะครับถึงมีราคารับซื้อสูงถึงห้าร้อยบาทครับผม เอฟ ซี ครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับดูให้ดีนะครับผม เอฟ ซี ครับนี่นะครับจับใส่มือนะครับเอาด้านก้อยนะครับหันมาข้างหน้าครับผมแล้วก็ทำการหมุนครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับผมครับ เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับพระเศียรของพระองค์หันขึ้นด้านบนนะครับ เอฟ ซี ดูอีกครั้งก็ได้ครับแล้วผมจะหมุนให้ดูใหม่ครับผม เอฟ ซี ครับนี่นะครับจับเหรียญนะครับใส่มือนะครับตั้งตรงแบบนี้ครับผมแล้วก็ทำการหมุนครับ เอฟ ซี ครับค่อยๆนะครับค่อยๆครับค่อยๆหมุนครับผมนี่ครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วครับ นี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับผม เอฟ ซี ครับ พระเศียรของพระองค์จะหันขึ้นด้านบน ถ้าแบบนี้นะครับ มีราคา ห้าร้อย บาททันที ถ้า เอฟ ซี หมุนแล้วเป็นแบบนี้ อย่างนั้นไม่ใช้นะครับ ให้นำมาขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญครับ ผมรับซื้อที่ขั้นต่ำนะครับ เอฟ ซี ตรงเป๊ะนะครับ ขอให้พระเศียรของในหลวงรัชกาลที่เก้าของรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ หันขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ แบบตรงเป๊ะเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ แต่ถ้าขวางแบบนี้นะครับ ขวางแบบนี้นะครับ ก็รับครับผม แต่ว่าราคาจะไม่ถึง ห้าร้อย ครับ ถ้าขวางแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทครับ เอฟ ซี ถ้านะครับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ครับ เกือบตรงครับ เนี่ยเฉียงแบบนี้เกือบตรงครับ ก็ สามร้อย ครับ เอฟ ซี ครับ ก็ถ้าใครเจอนะครับ เหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ตามคลิปนี้เลยครับ ก็สามารถส่งรูปนะครับ มาประเมินราคาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสี่ นะครับ สองสองห้า หนึ่งสี่เก้าเก้า ได้นะครับ เอฟ ซี ครับผม ก็ยืนยันว่าช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อจริงนะครับ เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับผม จับใส่มือครับ ดูอีกครั้งครับ เอฟ ซี ครับ ก่อนจากกันไปครับ คลิปนี้ครับ จับใส่มือครับ แล้วก็หมุนครับผม เนี่ยครับ พระเศียรของพระองค์หันขึ้นด้านบนครับ แบบนี้เองครับ เอฟ ซี ครับ พันล้านเหรียญครับ กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ เอฟ ซี ครับ เวลาซื้อของเราได้รับเงินทอนมานะครับ สังเกตดีๆครับ โดยเฉพาะเหรียญบาทครับ เอฟ ซี ครับผม เหรียญบาทเหรียญนี้ครับผม ปี สองห้าห้าหก ครับ มีการเจอเยอะกันมากที่สุดครับ ในเหรียญบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งเป็นผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามและให้กำลังใจกันด้วยดีมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี กันไปก่อน สวัสดีครับ